กินเหล้า
เดี๋ยวพัดตีบ่มี
แม่วันนี้บ่มีกับว่ากันเอาขวดนี่
ผักไผ่ก็มีพี่น้อง
ผักกะเก็บน้ำมูนี่มัน
ผักกะอยู่นี่ล่ะ ผักกะดอก
แม่เลย
ไก่ที่มันได้ไหล
มีเด้อ
ก็บ่ฮ้อนแล้วได้เลยเนาะฝนตก
อ่ะกินคำใหญ่
แซ่บ
ผักไผ่กับ
แซ่บพี่น้องแซ่บครับ ก้อยกุ้งครับนี่
ๆอ่ะ
ตำหุง ซ้ำกันกับ
เฮ็ดนั้น
เอียงล่ะ วัตถุดง นี่ร่วมมิตรเลยครับเนี่ย แซ่บครับ
กินดองยามือเราเงี้ยแตกคนตัวคนหญิง
นั่นออกกินออกกันอีกแล้ว
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อพี่น้อง
แรงกำลังแข็ง ไปกระตอนลงกับนั้น
ไก่ย่างบ้านเฮาเหรอครับ ไก่ย่าง ไก่บ้านเฮาครับ ว่ามันไก่ตลาดเด้ไก่บ้าน <laughs> ไก่บ้านครับ เฒ่าแก่เพิ่นซื้อมาครับกับเก้
กินน้ำกันเนาะแซ่บๆน้ำกัน
ไก่บ้านครับ
อร่อยด้วยกัน
ที่สบายใจเหรอ
ชายน้อย
จะบักดึงกับลูกใช้หลากัน
เวลาเจ้าของเฮ็ดช่องขึ้นยังเฮ็ดตู้ตู้ตู้ยกบ่บ่เนี่ย
พี่น้องมา แซ่บแห้ง
กินได้หลายคนนะแซ่บ
แซ่บเนาะหอย
แซ่บ อ่ะ
เท่าไหร่เงี้ย
เขาอันเขาคือ อันเขาอัน เสียบไม้แม่ย่างก็เฮ็ดน้ำ
เว้ยเดี๋ยวนี้แถวหนองคายเขาเฮ็ดดีก็ยัง
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ว่าเจอยังไงเหรอ
ยี่ยุกาฬสินธุ์
นี่ปูดองครับปูดองบ้านเฮาด้วยครับเนี่ย ปูดองบ้านเฮาครับนี่ มันปูดองกรุงเทพด้วยครับ ปูดองบ้านเฮา
ใส่ทางนี้
แม่น
นี่
จังไดถึงมาเป็นร้อยปีแล้ว
เบิ้งเลยครับเนี่ย
เขา
ของแท้ครับ
อืม
ของแท้
ทางลาวเนี่ยยิ่ง
ของบ้านเฮาครับ
มันมีประเพณีที่กัน
คนจากทงนาเลยครับเนี่ย เอามาจากทงนาเลย
ทุกปี
นี่
<laughs>
นี่ สวยงามเลยครับเนี่ย
คือว่าต่างคนต่างคนกับไปเอาเอาเมียเอาผัวอยู่หุ่นหน้าอย่างนี้บัดบ่มีผู้ใดกล่าวว่า
กินให้มันแล้วแรงเด้อบ่แรงไป
บ่ลองประเทศไทยนั่นแน่ประเทศไทยก็มีส่วนร่วม
พี่น้อง
ว่าไปตายก็บ่ได้ประเทศไทย
โอ้ยลูกกูแม่
ทำไมอีละสู
เขาว่าเขาให้3 ล้านได้น่ะ
ตอนนี้มันกำลังจิ้งดีจิ้งเดินกำลังจิ้งตำแหน่งกันอยู่ตอนนี้บ่สนใจดอกประเทศไทย
ว่าเขาให้ลาว3 ล้านเนี่ย
เอาละเอาพี่จูนมาจากปีแล้วตั้งแต่อันนพดลมันตายหุ่น
บักนักข่าวนี่ล่ะมันไป มันไปต่อตามมาบ้านเขาคนเนี้ย
ไปสถานทูตลาว
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำค่ะ ร่วมญาติ มาพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ มาชมดอกไม้ งามงามค่ะ ฝากติดตามสาวสาว Channel นำเด้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ จั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ